ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่ง เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้านะคะอย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากท่านเลยแต่จงกล่าวคำที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟังวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าถ้อยคำของเราเป็นถ้อยคำที่มีการเจิมแล้วก็สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราได้อีกวิธีหนึ่งเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเตือนเราในการที่เราจะมีคำพูดที่จะพูดอะไรออกไปก็ขอให้เราที่จะระมัดระวังนะฮะอย่างเช่นฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันดูเหมือนไม่มีอะไรดีเลยแย่ยิ่งกว่านั้นฉันมีปัญหาในเรื่องการควบคุมอารมณ์จิตใจความคิดและความรู้สึกของฉันนี่คือสิ่งที่เรานะคะพูดออกมาเกี่ยวกับตัวเองในเชิงลบเราจำเป็นจะต้องระมัดระวังที่เราจะพูดกับตัวเองดีๆอย่าไปพูดไปตามสถานการณ์แม้ว่าสถานการณ์ที่เราเผชิญนั้นน่ะมันไม่โอเคแต่เราจะต้องเป็นผู้เปลี่ยนบรรยากาศสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีวิกฤตเป็นโอกาสอุปสรรคเป็นอุปกรณ์นี่คือพระเจ้ากำลังเตือนเราว่าปากของเราเนี่ยกำหนดชะตาชีวิตของเราได้เราต้องพูดดีๆกับตัวเองเราต้องเปลี่ยนวิธีการพูดทั้งกับตัวเองทั้งกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็กับคนในครอบครัวคนในคริสตจักรคนในเมืองคนในประเทศหรือสถานการณ์ต่างๆถ้าเราพูดถ้อยคำมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะคำพูดมันเกี่ยวข้องกับบางสิ่งบางอย่างจากไม่มีก็จะมีถ้าเราพูดถ้อยคำลบๆกับตัวเองสถานการณ์มันไม่ดีอยู่แล้วมันก็จะเพิ่มเพิ่มไฟเพิ่มปัญหามันร้อนคำว่าไฟนี่ก็คือปัญหาร้อนไม่ใช่ไฟพระวิญญาณนะคะมันมีปัญหาร้อนอยู่แล้วเราก็ไปพูดคำเผ็ดๆร้อนๆมันไม่ได้ดับไฟมันไม่ได้ดับทุกข์มันไม่ได้ดับความร้อนที่มันกำลังระอุขึ้นมาระเบิดในเวลานั้นแต่นะคะถ้อยคำที่แช่มชื่นถ้อยคำที่อ่อนหวานจะละลายความโกรธถ้อยคำที่มีเกลือปรุงด้วยรสไม่ใช่ให้มันสมดุลนะคะไม่ใช่ใส่จนเค็มเกลือก็จะปรับรสชาติจากที่ไม่ดีก็จะดีจะทำให้อาหารที่เรารับประทานน้ำซุปน้ำต้มน้ำแกงก็ว่ากันไป ก็จะทำให้มันอร่อยมีรสชาติ แต่ต้องพอดี ต้องปรุงให้มันได้รสพอดี ถ้อยคำที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกของพระเจ้า เป็นถ้อยคำที่มีการเจิม เป็นถ้อยคำที่มีชีวิต เป็นถ้อยคำที่เรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น ถ้ายิ่งคนที่มีของประทาน คนที่มีตำแหน่งบทบาทในคริสตจักร หรือในครอบครัวพูดไม่ดีกับคนในครอบครัว ก็ต้องระวัง พ่อแม่พูดดีๆกับลูก อวยพรเขาล่ำไป ไม่ใช่ไปแช่งเขาล่ำไป สถานการณ์ของเขาก็แย่อยู่แล้ว เราจะต้องเป็นคนที่ถอดถอนที่ไม่ดีให้กับเขา คำว่าข่าวประเสริฐก็คือสถานการณ์ที่ผู้คนมากมาย รวมทั้งลูกเราด้วย รวมทั้งชีวิตของเราด้วย กำลังอยู่ในความพิการ ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเขาได้ยินข่าวประเสริฐหรือถ้อยคำที่มีการเจอมีฤทธิเดช ความพิการของคนเป็นก็เรียกว่าได้รับการปลดปล่อย ได้รับการรักษาหายได้ เพราะฉะนั้นก็ ให้เราคิดถึงพระวิญญาณ พระวิญญาณเป็นผู้มัดจำเรา ก็คือพระวิญญาณอยู่กับเรา เราได้พระวิญญาณก็คือได้พระเจ้ามาอยู่ในเรา พระองค์เป็นพระวิญญาณแห่งพระสิริ เป็นพระวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเสริมสร้าง ที่จะซ่อมแซมกายใหม่ จิตวิญญาณใหม่ ในชีวิตของเราด้วย แล้วก็เมื่อพระวิญญาณได้พูดภาษาฝ่ายวิญญาณผ่านปากของเรา ผ่านวิญญาณของเรา ก็หมายความว่าพระวิญญาณจะมีการเปลี่ยนบรรยากาศ จากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่ง พระวิญญาณเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ได้มาทำให้เราเจ็บปวด ไม่ได้มาทำให้เราป่วย ไม่ได้มาทำให้เราตกต่ำย่ำแย่ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ จะเสริมสร้างทำให้ชีวิตของเราเจริญ แต่เราจะต้องมาสำรวจว่าเราเห็นผู้คนเขาอยู่ในสภาพที่มารซาตานไล่ล่าเขาเนี่ย เราไปช่วยมารไล่ล่าหรือว่าเราไปอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ เราก็พูดภาษาแปลกๆ เราก็อธิษฐานเพื่อเขาคร่ำครวญจนเป็นภาษาฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเราเจ็บปวดเมื่อเห็นคนอื่นเขาอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆ เราจะพึ่งพระวิญญาณ เราจะพูดภาษาฝ่ายวิญญาณ เราจะคร่ำครวญกับพระวิญญาณ เราจะอธิษฐานจนมีการเสริมสร้าง เปลี่ยนสถานการณ์ที่ร้ายกลายเป็นดี เพราะฉะนั้นคำพูดหรือคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผล เรียกสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่ไม่มีก็คือสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ประเสริฐ ข่าวประเสริฐก็คือสิ่งที่ดียอดเยี่ยม จากที่ไม่ดีเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่ดี จากถูกผูกมัด ก็กลายเป็นผู้ได้รับอิสระเสรีภาพ วันนี้ถ้าเรามีพระวิญญาณมัดจำอยู่ในชีวิตของท่าน เราควรจะพูดข่าวดี เราควรจะเป่าประกาศถ้อยคำที่มีฤทธิเดช และก็ถ้อยคำที่เยียวยารักษาทั้งตัวเรา ทั้งสภาพแวดล้อม ทั้งปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้ายังไม่เปลี่ยนเราก็จะต้องคร่ำครวญ เคยได้ยินคำนี้ไหม อธิษฐานไม่เป็นคำ อธิษฐานแบบคร่ำครวญ นั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่กำลังเสริมสร้าง ทั้งจิตวิญญาณของเรา ทั้งเสริมสร้างสิ่งแวดล้อม บรรยากาศในเมือง บรรยากาศที่ไม่ดีกับผู้คน จนมีถ้อยคำ แต่เราไปอ่านอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ด พระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมพระเยซูคริสต์เพื่อจะมาเป็นผู้ปลดปล่อย ปลดปล่อยผู้ที่อยู่ในเรือนจำ ปลดปล่อยผู้ที่ถูกคุมขัง ปลดปล่อยผู้ที่ถูกผูกมัด เปลี่ยนคนที่อยู่ในกองขี้เถ้าเนี่ย ได้รับพวงมาลัย ได้รับรางวัล นี่คือข่าวประเสริฐ นี่คือการเจิมของพวกเรา ที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐ เรามีพระวิญญาณอยู่กับเรา เราจึงปล่อยถ้อยคำที่ประเสริฐ เป็นถ้อยคำที่มีการเจิม เป็นถ้อยคำที่เปลี่ยนบรรยากาศให้กับผู้คนที่กำลังเจอวิกฤตเจอมารซาตานผูกมัดและคุมขัง หรือถูกผูกมัดด้วยอำนาจแห่งความมืด เราที่มีพระวิญญาณ เราได้รับข่าวประเสริฐ เรามีสิ่งที่ประเสริฐ มีพระพร มีการเจิมมีฤทธิเดช เรามีพระวิญญาณที่นะเสด็จมาอยู่กับเรา เป็นของ อ่า เขาเรียกว่าสวรรค์ เป็นมิติของสวรรค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา ที่เราต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดภาษาแปลกๆ ไม่ใช่มีแต่พระวิญญาณมัดจำอยู่กับเราเฉยๆ เราจะต้องปลุกพระวิญญาณที่อยู่ในตัวตนของเรา โดยการพูดภาษาฝ่ายวิญญาณ การคร่ำครวญฝ่ายวิญญาณ พูดภาษาแปลกๆจนไม่รู้เขาเรียกว่าคร่ำครวญออกมา เราแปลไม่ได้ เราเข้าใจไม่ได้ เพราะเป็นภาษาฝ่ายวิญญาณ แล้วนั่นคือการเสริมสร้างของพระวิญญาณที่พระองค์กำลังทำให้เขาเรียกว่าเนื้อหนังเปื่อยเน่า ทุกครั้งที่เราพูดภาษาแปลกๆ ทำให้เนื้อหนังของเราเนี่ยอ่อนแอ แต่ฝ่ายวิญญาณของเราเสริมสร้างขึ้น เจริญขึ้น เราจึงมีถ้อยคำที่ประเสริฐ เรามีถ้อยคำที่ที่มีการเจิม เมื่อเราเป่าประกาศถ้อยคำเมื่อเราพูดถ้อยคำเมื่อเราพูดสิ่งใดสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐด้วยเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นการที่เรามีพระวิญญาณและเราก็พูดภาษาฝ่ายวิญญาณเรากำลังนะใช้ภาษาสวรรค์ และเราต้องการอาณาจักรสวรรค์ลงมาปกคลุมเหนือแผ่นดินโลกเพราะฉะนั้นก็ทุกครั้งที่ฉันได้ยินคนพูดหักล้างสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้น หรือทั้งๆที่เราก็ต้องการเราต้องการสิ่งดีๆกันทั้งนั้นเราต้องการสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่จำเป็นเราต้องการปัจจัยสี่ปัจจัยห้าเราต้องการอยู่ดีกินดีเราต้องการความเจริญทั้งภายในและภายนอก และเราจะมาพูดขัดขวางการทำงานของพระวิญญาณทำไม และเราจะมาพูดลบกับตัวเองทำไมและเราจะพูดลบกับสถานการณ์ช่วยมารทำไมเราต้องฉลาดกว่ามารได้แล้ว ฉันด้วยพี่น้องด้วยอันนี้พระวิญญาณพูดกับฉันใหม่สดวันนี้ เรามีใครอยู่กับเรา เรามีพระวิญญาณไหมถ้าเรามีพระวิญญาณต้องพูดภาษาฝ่ายวิญญาณต้องพูดภาษาสวรรค์ต้องพูดสิ่งที่ดีงาม ไม่ใช่พูดหยาบคาย คำพูดหยาบคายอาจจะไม่ใช่คำด่าแต่เป็นการพูดเรียกสิ่งที่ ไม่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวตนโอ้หยาบคายมากบางทีเราเห็นพฤติกรรมของบางคน นะเขายังไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็ยังบอกว่าโอ้คุณทำหยาบคายมาก คือการพูดในสิ่งที่ไม่ดีหรือการทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคนอื่นหรือต่อตัวเองคุณหยาบคายกับตัวเองมากเคยได้ยินเนาะคุณรุนแรงกับตัวเองมาก ก็ไม่แปลกที่คุณรักคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่าแม้แต่ตัวเราเราก็ยังเล่นงานตัวเองเพราะฉะนั้นในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้าเตือนเราเสมอ อย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากของท่านเลยแต่จงกล่าวคำที่ดี และเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการคุณต้องการเงินไหม แล้วคุณไปต่อต้านเรื่องการเงินทำไมคุณต้องการสุขภาพดีไหมเราก็ต้องพูดตามที่เราต้องการ เราต้องการครอบครัวที่อบอุ่นไหม เราก็พูดตามสิ่งที่เราต้องการทั้งภาษาฝ่ายวิญญาณทั้งภาษาคำพูดทั้งภาษาความเข้าใจ ภาษาสวรรค์ภาษามนุษย์ภาษาความคิดเพื่อจะได้เป็นคุณเพื่อจะได้เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ทั้งตัวเราทั้งคนที่ได้ยินได้ฟังด้วยโดยเฉพาะ ใครที่มาพูดจะฆ่านิมิตของฉันเนี่ยฉันไม่ยอม เพราะว่าฉันเห็นนิมิตและฉันก็รับนิมิตจากพระเจ้าด้วยและใครที่มาพูดโจมตีนิมิตคุณต้องรับผิดชอบเอง เพราะว่าอะไรคะเพราะเราไม่ได้เคลื่อนแบบเนื้อหนังเราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราเคลื่อนแบบเนื้อหนังก็คือเราไปทำบาป เราไปตามโลกเราไปตามยถานั่นแหละ แต่นี้เราทั้งอธิษฐานทั้งนมัสการทั้งเชื่อฟังทั้งทำงานของพระเจ้า แล้วเราก็เห็นทุกคนก็ได้รับพระพรผ่านดีมีคนมาพูดต่อต้านนิมิตหรือหรือพูดเขาเรียกว่าฆ่านิมิตของเราเราจึงไม่ได้รับข้อมูลจากทุกคนที่พูด บางทีดูดูดี นะมันก็มีหลายอย่างเราต้องแยกแยะสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าพระวิญญาณอยู่กับเราเราต้องมั่นใจที่เราจะพูดอะไรออกมาพระวิญญาณชื่นชมยินดีไหม ต่อต้านพระวิญญาณไหมต่อต้านสิ่งที่พระเจ้าจะทำไหมต่อต้านข่าวประเสริฐไหม ต่อต้านพระคำหรือเปล่าพระเจ้ากำลังจะทำงานเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดีเรากลับนะคะไม่เห็นด้วยเราก็พูดเรื่องเขาเรียกว่าลบๆก็เลยต้องอยู่ที่เดิม นี่ไงพระเจ้าถึงไม่ให้เราบ่น ว่าเมื่อไหร่เนาะมันจะทำไมมันแย่อย่างนี้ทำไมมันแย่อย่างนี้ทำไมมันแบบนี้ทำไมลูกเราไม่ดีเลยสามีเราไม่ดีเลย ทำไมคนนั้นคนนี้ก็ไม่ดีเอาหนักไปกว่านั้นคือฉันก็แย่ฉันไม่ดีพระวิญญาณเรากำลังชัดดาวการทำงานของพระวิญญาณคำพูดของเรานี่แหละ โอ้ยไม่รู้จะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า วันนี้ตื่นขึ้นมาก็มึนแล้ว มันมึนอยู่แล้วเราไปพูดช่วยมันทำไมเราต้องพูดหักล้างสิคะสุขภาพดีเป็นของฉันสมองที่ดี สติปัญญาที่เป็นเลิศ โอ้ยสิ่งดีๆมีเยอะแยะพูดเอาสิ่งที่แย่ๆก็เยอะเหมือนกัน <laughs> อย่าไปพูดเข้าข้างมันพูดเข้าข้างพระเจ้าพูดเข้าข้างข่าวประเสริฐเราเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐนะจ๊ะ ฉันด้วยพี่น้องด้วย บางทีฉันพูดผิดพูดไม่ดีฉันรีบถอนออกเลยเพราะว่ามันจะมีผลกระทบและบางสิ่งมันจะเกิดขึ้น เมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าโดยเฉพาะนะคะเรามีของประทานเนี่ยก็ฉันจะต้องระมัดระวังบางทีบรรยากาศมันแห้งมันแล้งบรรยากาศเสียบรรยากาศเต็มไปด้วยนะความกลัวความเครียดความกังวลกระวายเต็มไปด้วยปัญหากิปาถะพระเจ้าบอกกับฉันว่าเผยพระวจนะ พูดถ้อยคำของพระเจ้า ให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนพระเจ้าถามเอเสเคียนเมื่อเอเสเคียนเห็นภูเขากระดูกแห้ง พระเจ้าตรัสกับเอเสเคียนว่า เจ้าเชื่อไหม กระดูกแห้งเหล่านี้จะมีชีวิต ผู้เผยพระวจนะต้องพูดเข้าข้างพระเจ้า ไม่ได้ไปพูดตามสถานการณ์ สถานการณ์มันจะแห้ง มันจะตาย มันจะแห้งแล้ง เรามีถ้อยคำที่มีการเจิม เราจะต้องพูดให้สิ่งที่ตาย เป็นขึ้นมา สิ่งที่ไม่มีให้มันมี โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า เป็นตำแหน่งบทบาทหน้าที่ของผู้เผยพระวจนะ ที่จะพูดต่อต้านมาร ต่อต้านอำนาจอิทธิพลแห่งความชั่วนะคนที่ฟังก็ต้องรับเอาด้วย ถ้าคุณไม่รับคุณไม่ได้ แม้นผู้เผยจะนะเป่าประกาศถ้อยคำในการเผยพระวจนะมากสักเท่าไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับจานรับคลื่นของพระเจ้า มันเกี่ยวกับการที่เราเปิดใจ รับเอาด้วยความเชื่อ แม้นว่าสมองของเราเนี่ยมันไม่มีเหตุไม่มีผล ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ที่ฉันจะหมดหนี้ เงินเดือนก็เท่านี้ โอ้ย หมอก็บอกว่าสุขภาพฉันเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ฉันก็นั่งรออยู่ว่ามันจะตายวันไหน วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยนะคะ พูดหักล้าง สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของท่าน ช่วยกันพูด ไม่เพียงแต่มาฟังผู้เผยที่จะเผยหักล้างให้ คุณก็ต้องพูดเองด้วย ไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะเขาพูดสิ่งที่ดีให้กับเรา แต่เราก็พูดบอกว่าโอ้มันไม่เกิดขึ้นหรอก ก็หมอบอกฉันแบบนี้นะ ฉันจะตายอ่ะ <laughs> แต่พระเจ้าบอกกับฉัน บอกว่าคุณจะไม่ตายก่อนเวลา คุณก็รับไปสิ รับเอาด้วยความเชื่อ เราต้องมีคำพูดที่ทดแทน กดแทนที่ เราเอาถ้อยคำของพระเจ้าไปแทนที่ที่หมอเขาพูดกับคุณ แม้ว่ามันจะเป็นจริง ไม่ได้บอกว่าหมอพูดไม่จริง คุณเป็นมะเร็งจริง แต่คุณไม่รับไงคะ เพราะว่าพระเจ้ามาประกาศข่าวประเสริฐกับเรา ข่าวประเสริฐก็คือเอาสิ่งที่ไม่ดีออก เอาสิ่งที่ดีๆให้กับคุณแทน พระเจ้าไม่มีพระประสงค์จะให้เราเป็นมะเร็ง พระเจ้าไม่มีแผนการที่จะมาทำลายมนุษย์ พระองค์มาไถ่บาป และพระองค์ต้องการให้เรารับการรักษาด้วย หลายคนบอกว่าอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดแน่ เราจะอธิษฐานทำไมล่ะ จะอธิษฐานให้พระเจ้าทรงนำทำไม จะอธิษฐานให้พระเจ้าปกป้องเราทำไมล่ะ ก็ปล่อยให้มันเกิดสิ วันนี้เตือนหนักแต่จะได้รับการปลดปล่อย เพราะนั้นการสอนของอัครทูตนะคะ ทำให้เรามองภาพกว้าง คำสอนของผู้เผยวจนะฟันธง ชี้เฉพาะนะคะ ก็เรียกว่าปลดปล่อย เขาเรียกผู้เผยพระวจนะอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ปลดปล่อย เพราะนั้นถ้ามารซาตานมารบกวนมาผูกมัดมาจำจองใครอยู่ ก็จะพูดจนคนนั้นได้รับการปลดปล่อย เราจะช่วยกันอยู่ฝ่ายพระเจ้า พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ดี พวกเราเป็นผู้ที่ได้รับข่าวประเสริฐ เราจะต้องพูดสิ่งที่ประเสริฐ มันไม่ได้หมายความว่าประสบการณ์นะที่ไม่ดี ไม่มี มันมีนี่แหละ เราถึงพูดหักล้าง มันมีปัญหา มันมีบาป มันมีคำสาป มันมีผี เราจึงต้องโจมตีมันด้วยคำพูด เห็นไหม เวลาสงครามเนี่ย เขามีปัญหากัน เขาใช้อะไรพูด ก็ปาก ฝ่ายตรงข้ามก็พูดขู่มา ฝ่ายตรงข้ามกันอีกก็พูดขู่กันไปขู่กันมา ก็คำพูดนี่แหละ คำพูดเป็นเครื่องมือที่ทำสงครามได้อย่างไม่ธรรมดา พูดไปพูดมาไม่ได้กี่คำ ถ้าพูดไม่ถูกหู มีการบอมกันเกิดขึ้น <laughs> อย่าเล่นกับคำพูด ฮาเลลูยา ก็ขอพระเจ้าช่วยเรา ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจอประสบการณ์ที่ไม่ดี มันมี พระเจ้าถึงต้องการให้เราที่จะทำสงครามด้วยถ้อยคำ พูดหักล้าง พูดต่อต้าน สิ่งที่แย่ๆ สิ่งที่ไม่ดี ให้มันออกไป ถ้ายังไม่ออกก็พูด พูดทั้งภาษาความคิดและภาษาแปลกๆ เพราะว่าพระวิญญาณอยู่กับเรา คำว่ามัดจำคือพระเจ้าอยู่กับเรา จองเราไว้เป็นของสวรรค์ เป็นมิติฝ่ายวิญญาณ เราเป็นทรัพย์สมบัติสวรรค์ เราเป็นของพระเจ้า เราจึงใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ เราจึงมีถ้อยคำที่มีการเจิม มีภาษาฝ่ายวิญญาณ มีฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเรา อย่าฟังคำโกหกของมารซาตานว่าเราพูดอะไรก็ได้ พูดไปเถอะ เป็นการระบาย เป็นการปลดปล่อย เนี่ย อันนี้ก็ถูกหลอก พอคุณโล่งแล้วคุณก็รับคำสาปเต็มๆเอาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้อยคำกำหนดสภาพแวดล้อมในชีวิตของเรา ถ้าพูดถึงนะปัญหาบ่อยๆ ปัญหามันไม่ออกหรอก ถ้าพูดกับตัวเองนะไม่ดี สิ่งดีมันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก ถ้าพูดไม่ดีกับคนอื่นนะ เราก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเป็นการหว่าน หว่านสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนอื่น เราจะรับผลนะคะ ถ้ายิ่งเขาไม่ได้ยินคุณเนี่ย พระเจ้าถึงบอกว่าอย่าไปนินทาเขา ถ้าเขาไม่ได้ยินคุณรับนะ คนที่กล่าวโทษกล่าวร้าย คนที่นินทาว่าร้าย ก็เรียกว่าวิญญาณนินทา เมื่อคุณพูดลบๆกับคนอื่น คุณจะได้สิ่งที่คุณพูดนั่นแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ยิน คนที่คุณพูดถึงเขา เขาไม่ได้ยิน แต่พระเจ้าได้ยินและคุณเองก็ได้ยิน วันนี้ก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะสามารถที่จะนะควบคุมอะไรอะไรได้โดยถ้อยคำ เราจะไม่สูญเสียการควบคุม เราจะได้รับสิ่งที่เราพูด คำพูดหมายถึงอนาคตที่เราจะได้รับ ชีวิตที่เราได้รับในพระคริสต์เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม เป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่และไม่ธรรมดา เป็นชีวิตที่มีการเจิม และมีถ้อยคำที่เหนือสถานการณ์ เปลี่ยนสถานการณ์จากวิกฤตเป็นโอกาสจากสถานการณ์ร้ายกลายเป็นดี มีอะไรที่พิเศษกับคนที่พูดอย่างถูกต้อง กับคนที่พูดข่าวดี กับคนที่พูดสิ่งดีๆ หว่านเป็นเมล็ดนะคะ ในการหว่านในการปลูกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็บรรยากาศ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่คนพูดดีเข้าไปบรรยากาศก็เปลี่ยน ถ้าคนพูดไม่ดีเข้าไปบรรยากาศก็เปลี่ยน แต่เปลี่ยนในทางไม่ดี อย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากของท่านเลย เราเคย แต่วันนี้เราขอกลับใจ ที่ผ่านมาให้มันผ่านไป วันนี้ขอให้เราที่จะพูดสิ่งดีๆให้กับตัวตนของเรา ให้กับสถานการณ์ ให้กับครอบครัว ให้กับคริสตจักร ให้กับบ้านเมืองของเรา อวยพร เพราะว่าคำพูดมีฤทธิเดช เราเกิดมาเพื่อจะพูดสิ่งที่ดี เราเกิดมาเพื่อจะพูดให้เราชนะเสมอ เราเกิดมาเพื่อจะพูดที่มีการเสริมสร้างเพื่อประสบความสำเร็จ นี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องพูดก่อน เมื่อเราพูดเราจะทำตามคำพูด ถ้าใครไม่พูดก็การที่เรารักษาคำพูด ก็เป็นเรื่องคุณธรรมอีกขั้นตอนหนึ่ง คนที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมก็จะรักษาคำพูด สัจจะมันไม่มีในหมู่โจร สัจจะมีในหมู่คนชอบธรรมนี่แหละ พูดความจริง ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราปฏิเสธความอ่อนแอพ่ายแพ้ ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา ออกไปจากครอบครัวเรา ออกไปจากลูกของเรา ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโอ้พงเจ้าค่ะ วิญญาณโสโครก วิญญาณชาวโลก เราปฏิเสธทุกคำสาปแช่ง ให้กับครอบครัวเรา ให้กับคริสตจักรเรา วิญญาณยากจนเราขนาบเราขับไล่ออกไป ปฏิเสธวิญญาณลักฆ่าทำลาย วิญญาณแห่งความตายการตายก่อนเวลา เราปฏิเสธโรคมะเร็งโรคเบาหวาน ปฏิเสธทุกโรคในนามพระเยซู ในมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม บอกกับเราว่าเราสั่งสิ่งเหล่านี้ให้มันไปลงทะเลและอย่ากลับมาอีก เรามีสุขภาพดีวิธีเลิศ เรามีสุขภาพดีวิธีเลิศ พระเยซูยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งมี พระเยซูยอมยากจนเพื่อเราจะมั่งคั่ง พระเยซูมาตายไถ่บาปเรา บาปของเราถูกยกไปที่พระวรกายของพระเยซูคริสต์ และคำสาปแช่งของเราอยู่ที่โคนไม้กางเขนนั้น ที่กางเขนนั้นมีการแลกเปลี่ยน เราได้รับอิสระเสรีภาพจากบาป จากคำสาป จากภูตผีปีศาจ เรามีชัยชนะโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ รอยเฆี่ยนรอยแผลของพระองค์ทำให้เราหายดี หายดี โครามาชกตะคะโพรามาชกปะ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์สรรเสริญพระองค์ที่เรามีพระวิญญาณสถิตอยู่กับเรามัดจำเราว่าเราเป็นของพระองค์เป็นของสวรรค์เป็นโอ้ปงเจ้าค่ะการปกครองของพระเจ้าที่อยู่ในตัวตนของเราขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างไม่ธรรมดาใช้เราใช้ปากเราใช้ชีวิตของเรา ทำลายการงานเนื้อหนังที่เป็นเครื่องมือของมารวิญญาณที่ไม่เติบโตในฝ่ายวิญญาณที่ขัดขวางความเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณขัดขวางการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าวันนี้เราลื้อถอนและทำลายทุกแผนงานของศัตรูให้มันเป็นโมฆะเลยล้มเหลวไปเราส่งไฟพระเจ้าเผาตามารเผาหูเผาปากหยุดกิจการงานของมารซาตานกับดักหลุมพรางของมันทั้งหมดทั้งสิ้นสรรเสริญพระเจ้าเราอวยพรประชากรของพระเจ้า เราจะมีสุขภาพดีคนที่เจ็บป่วยจงหาย เพราะว่าพระเยซูยอมเจ็บปวดรอยเฆี่ยนรอยแผลของพระองค์ทำให้เราทุกคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่นั้นได้รับการรักษาหาย สั่งให้หายในนามพระเยซู โครมัชกะปะปะ เราขับทุกวิญญาณที่รบกวนเราออกไปที่ขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองของเรา มาทางไหนแกจงไปทางนั้นวิญญาณยากจนจงออกไปทุกคำสาปแช่ง ผีโสโครกวิญญาณชาวโลก วิญญาณพ่ายแพ้ วิญญาณอ่อนแออเนจอนาถหรือถอนและทำลายโกระบาระบาระบาขอบคุณพระเจ้าเราอวยพรซึ่งกันและกัน ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน
ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงและปกป้อง
เจ้าอวยพร
ขอบคุณค่ะ ชาโล